สวัสดีค่ะ อันนี้คือตัวใหม่ของ Toyota นะคะ Veloz วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวกันนะคะ นี่กระจังหน้านะคะ เป็นเครื่องยนต์พันห้านะคะ ตัวท็อปสุดอยู่ที่แปดแสนแปดหมื่นสองพันนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูภายนอกก่อน สวยมากค่ะ ดูท้ายนะคะ ตัวนี้ สามารถเติมได้ถึง อี แปดห้า นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวพามาดูภายในนะคะ อันนี้เป็นประตูเปิดแบบอัตโนมัตินะคะ ส่วนภายในนะคะ เป็นเบาะหนัง สามารถชาร์จแบตได้นะคะ หน้าจอ ดี วี ดี พวงมาลัยเครื่องเสียงได้นะคะ เดี๋ยวมาดูหูด้านหลัง สามารถพับเก็บเบาะได้แบบนี้เลย นี่นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนะคะ ว่าคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ หรือสัมภาระเยอะนะคะ มีกล้องถอยหลังด้วย นี่พับแบบเรียบได้เลย ตัวนี้นะคะ สามารถสั่งจองได้ที่โตโยต้าลพบุรีนะคะ หรือเพจหญิงจันโตโยต้าลพบุรีนะคะ Facebook ก็ได้ค่ะ ไลน์ส่วนตัวมาได้เลย สวยงามมากนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ